สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเฮลตี้เหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็จะพาทุกคนมาดูแลสุขภาพเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะค่ะ เรื่องสุขภาพมันสำคัญมาก เรื่องความสวยความงามเรื่องมีผิวที่ออร่ามันก็สำคัญนะ และวันนี้ผึ้งก็จะพาทุกคนมาทำเครื่องดื่มที่แบบว่าต้นทุนต่ำมาก และก็หาง่ายมาก ยิ่งบ้านนอกนะยิ่งหาง่ายเอ่อถ้าในเมืองก็อาจจะต้องซื้อเขานะคะ ทุกคนคะนะโอเคค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือ ดอกอัญชันค่ะทุกคน ดอกอัญชันประโยชน์มีมากมาย และที่สำคัญทุกคนก็รู้ว่ามันช่วยดูแลเส้นผม ยิ่งเอามาทาคิ้วก็จะทำให้คิ้วดกดำอืมนะ แต่วันนี้เพิ่งจะเอามาดื่มค่ะทุกคน เอามาดื่มนะ และประโยชน์ของดอกอัญชันสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือ เขาจะต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย และก็เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และที่สำคัญนะคะทุกคนดื่มน้ำดอกอัญชันจะช่วยชะลอวัยหรือทำให้เราแก่ช้า และก็ลดริ้วรอยบนใบหน้านะคะ ยิ่งกระยิ่งฝ้าจุดด่างดำความหมองคล้ำดำยันแขนดำยันขานะคะทุกคนดอกอัญชันจะช่วยเผยผิวทำให้ผิวเราเกลี้ยงเกลาและก็ดูใสขึ้น และที่สำคัญนะคะทุกคน มันทำให้ผิวเราแข็งแรงอะผิวเราแข็งแรงนะ และก็เวลาเราออกแดดเนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่ทำให้เราดำเร็วนะ มันจะต้านแบบว่าแสงเอ่อรังสี ยู วี ได้ดีมากนะคะ ไม่ดำง่ายเหมือนแต่ก่อนนะคะ นี่คือการดื่มน้ำดอกอัญชันค่ะทุกคน และนี่คือดอกอัญชันที่เพิ่งไปเก็บมานะคะทุกคน ให้เยอะมากเลยค่ะทุกคน เอาง่ายๆแถวบ้านผึ้งนะมันเยอะ และผึ้งก็ต้องดื่มจริงๆค่ะทุกคน เอาง่ายๆคือเฮ้ยมันง่ายแล้วมันก็ถูกด้วย เฮ้ยเนี่ย <laughs> ผึ้งแทบไม่ได้ซื้อเลย ก็เดินเก็บมานะคะ ทุกคน เดี๋ยวผึ้งจะเอามันไปล้างก่อนนะ และทีนี้ผึ้งก็จะมาทำให้ทุกคนดูค่ะ ขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอตัวแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนคะค่ะ เป็นยังไงคะทุกคนสีเข้มโดนใจไหมค่ะ นี่คือสีที่เข้มจากการใส่ดอกอัญชันของผึ้งทั้งหมดเลยนะ และผึ้งอยากจะบอกว่า ถ้าเกิดเรามีดอกอัญชันน้อย มันก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะทุกคน เออ นี่คือดอกอัญชันน้อยนะคะ แต่สำหรับแก้วนี้คือผึ้งใส่หมดเลย มันก็จะเข้มแบบนี้ ยิ่งเข้มประโยชน์ยิ่งเยอะค่ะทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะทุกคน น้ำดอกอัญชันเนี่ยดื่มง่ายค่ะทุกคน มันใกล้เคียงกันกับน้ำเปล่าเลย แต่เพียงแค่ว่าเขามีกลิ่นอายที่แบบว่าดอกอัญชันนะนะ และที่สำคัญนะ เขามีความหวานแบบว่านิดๆมาให้ด้วย มันหวานคล้ายๆกับเรากินน้ำต้มผักอะเออนะ และที่สำคัญนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันดื่มยาก อยากจะเพิ่มสีสันรสชาติให้สักนิดนึงนะ ก็สามารถค่ะ สามารถเติมน้ำผึ้งไปได้ค่ะทุกคน เช่นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เพิ่งเปิดฝาไปละ ก็สามารถแบบว่าเติมน้ำผึ้งเอ่อลงไปได้เลยนะคะหนึ่งช้อนชาแบบนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอืมเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ ขอคนสักแป๊บนะ อย่ากดดันกันนะคะ อย่าใช้สายตากดดันกัน เป็นไงคะทุกคนเห็นก้นช้อนไหมเอ้ยสีมันเข้มมากนะ ค่ะ และจากนั้นนะ ถ้าไม่พอใจสามารถค่ะ สามารถบีบมะนาวตามลงไปได้ครึ่งซีกเลย แบบนี้นะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะทุกคน เพื่อเพิ่มรสชาติ อืม แต่สำหรับผึ้งแล้ว ผึ้งสามารถดื่มน้ำดอกอัญชันแบบว่าเพียวๆได้เลย เฮ้ย มันมันเป็นอะไรที่ดื่มง่าย ดื่มง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเติมน้ำผึ้งลงไปก็ก็ได้ แล้วก็สามารถเติมมะนาวลงไปก็ได้ มันก็ช่วยไปแบบว่าเอ่อเผาผลาญไขมันได้ด้วย แล้วก็มันก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินซี และก็แคลเซียมนะ พูดถึงน้ำผึ้งนะ อ่าเดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ กำลังอุ่นเลยค่ะทุกคนค่ะ อืม เฮ้ย เลิศค่ะ เลิศ เลิศมาก เลิศกว่าแบบว่าธรรมดาอีกนะ เพียวๆก็โอเค เติมน้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนชา มะนาวตามลงไปอีกซีกหนึ่ง เอ้ย ดื่มง่าย ดื่มดีค่ะทุกคน จะดื่มแบบอุ่นๆก็ได้ หรือจะเอาไปแช่เย็น หรือจะใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ เอาที่ชอบเลย และส่วนตัวน้ำที่เราต้มเหลือนะ เราสามารถกรอกใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลยนะ สามารถเก็บไว้ได้ถึง สอง สาม สี่ วันเลยนะ และเวลาที่ดื่มนะคะทุกคน จะดื่มตอนเช้าก็ได้ ดื่มตอนสายก็ได้ หรือดื่มตอนบ่ายก็ได้ เลือกเอาค่ะทุกคน เอาง่ายๆคือดื่มตอนท้องว่าง เพื่อให้ได้ประโยชน์ เพื่อให้ร่างกายเราได้ดูดซึมสารประโยชน์จากตัวดอกอัญชันเนาะนะ และที่สำคัญอยากจะบอกอีกครั้งเลยค่ะว่าน้ำดอกอัญชันจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูใสดูเกลี้ยงเกลาดูมีออร่า เอาง่ายๆยิ่งดื่ม ยิ่งสวย ยิ่งมีออร่าค่ะทุกคน อืมนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ผึ้งก็ฝากไว้ด้วยนะ น้ำดอกอัญชันเพื่อสุขภาพค่ะทุกคน ดื่มง่ายนะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ